ครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอ Smart Plug พี วัน นะครับจากทาง T3 นะครับปลั๊กตัวนี้นะครับผมใช้งานง่ายๆนะครับเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi สองจุดสี่ จี แล้วก็ควบคุมผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า T3 Smart ครับผมสามารถเซตเวลาได้ด้วยนะครับในการเปิดปิดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ย สามารถสั่งผ่านระบบเสียงได้ด้วยเหมือนกันนะครับปลั๊กนะครับผมมีน้ำหนักเบานะครับแล้วก็ปลั๊กเนี่ยเป็นสามตานะครับผมทั้งเต้าเสียบแล้วก็เต้ารับด้วยนะครับ ตัวปลั๊กนะครับผมมีระบบป้องกันการกระชากไฟในกรณีที่ไฟตกป้องกันอุปกรณ์เสียหายนะครับผมในส่วนของตัวปลั๊กเนี่ยสามารถเซตสถานะเนี่ยให้ปิดได้เมื่อไฟตกนะครับผมในการเซตรีเลย์ได้ปลั๊กนะครับผมมีโหมดป้องกันสำหรับเด็กๆที่ชอบกดเล่นปลั๊กนะครับในส่วนของตัวปุ่ม power เนี่ยจะป้องกันได้สูงสุดถึงสี่ครั้งครับในการกดเล่นแต่ถ้ากดมากกว่าสี่ครั้งเนี่ยตัวเนี้ยโหมดในการทำงานเนี่ยจะหลุดออกไปนะครับในการเชื่อมต่อนะครับผมครั้งแรกนะครับก็เราก็เสียบปลั๊กเข้าไปนะครับผมในส่วนของตัวปลั๊กชาร์จนะครับ ในการเชื่อมต่อเนี่ยมันจะต้องขึ้นเป็นไฟสีฟ้านะครับผมเป็นไฟสีฟ้าที่เป็นฟ้ากระพริบนะครับที่เป็นสีฟ้ากระพริบเนี่ยเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยครับผมจะทำการพร้อมที่จะเชื่อมต่อนะครับตัวปลั๊กนะครับแต่ถ้าหากไม่กระพริบเนี่ยแปลว่าเคยเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นอยู่ให้เราทำการรีเซ็ตขั้นตอนในการรีเซ็ตเนี่ยง่ายๆเลยนะครับเพียงกดปุ่ม power นะครับค้างทิ้งไว้เป็นเวลาห้าวินาทีครับ หลังจากนั้นนะครับผมตัวปลั๊กเนี่ยครับก็จะทำการกระพริบพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ให้เราทำการเปิดแอปพลิเคชัน T3 Smart ขึ้นมาครับผมและกดเพิ่มอุปกรณ์ตัวแอปพลิเคชันจะทำการค้นหาอุปกรณ์นะครับผมเมื่อขึ้นในส่วนของตัวปลั๊กมาแล้วให้เราทำการกด Add ครับแล้วก็เชื่อมต่อกับ Wi-Fi สองจุดสี่ ให้เรียบร้อยหลังจากนั้นกดถัดไปครับผมตัวแอปพลิเคชันนะครับผมกับตัวปลั๊กเนี่ยจะทำการเชื่อมต่อกันและก็การติดตั้งในส่วนของตัวปลั๊กนะครับเข้ามาในส่วนของตัวแอปครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับผมตัวปลั๊กกำลังติดตั้งนะครับ เมื่อเชื่อมต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมให้ทำการกดปุ่มเสร็จสมบูรณ์นะครับและด้านในนะครับฟังก์ชันเนี่ยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมหน้าแรกนะครับผมจะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับผมที่อยู่ตรงกลาง กดเปิดกดปิดสามารถสั่งงานได้พักได้เลยนะครับผ่านโทรศัพท์ต่อมาครับผมอันที่สองครับเป็นในส่วนของโหมดเวลาเวลานะครับในอันแรกนะครับผมจะเป็นในส่วนที่เรียกว่าเขาดาวเขาดาวเนี่ยเราสามารถเซตเวลาปิดได้นะครับผมว่าเราจะเขาดาวนะครับกี่ชั่วโมงกี่นาทีครับอันนี้เราสามารถเซตได้เลย ต่อมาครับผมในส่วนของต่อมาครับ schedule สามารถตั้งเวลาเปิดหรือปิดได้ครับ จะเลือกปิดเฉพาะก็ได้หรือเปิดเฉพาะได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นวันเวลากี่โมงจันทร์ถึงศุกร์ก็สามารถเซตได้ทั้งหมดเลยครับ ต่อมาครับผม อันนี้นะครับจะเป็นการเซตเวลาเปิดปิดครับต้องต้องเซตในส่วนของเวลาเปิดและก็เวลาปิดด้วย ในการเซตนะครับผมจะมีเฉพาะนะครับต้องห่างกันนะครับผมประมาณ สามสิบ นาทีในการเซตเวลาที่จะเปิดปิดหนึ่งครั้งครับ หน้าถัดไปนะครับผมจะเป็นการเซตเวลาแบบเปิดปิดแบบ random นะครับผมจะเป็นเลือกการเซตในส่วนของตัวช่วงเวลาครับว่าจะเปิดปิดตอนช่วงเวลากี่โมง วันอะไรบ้างก็สามารถเซตได้ครับ และสุดท้ายนะครับผมเมื่อเปิดอุปกรณ์ขึ้นมาแล้วนะครับ เราสามารถตั้งปิดแบบ auto ได้ครับ ก็ในส่วนของตัวนี้ครับ อุปกรณ์ทำการเปิดมานะครับผมเราไปเซตเวลาว่าถ้าสมมุติว่าตัวปลั๊กเนี่ยได้ทำการเปิดมาประมาณสักหนึ่งนาทีกว่าๆนะครับผมและเราก็สับสวิตช์เปิดนะครับในส่วนของตัวโปรแกรมนี้นะครับ เมื่อเวลาครบหนึ่งนาทีกว่าๆแล้วเนี่ยตัวปลั๊กเนี่ยจะทำการปิดทันทีครับ นี่ก็จะเป็นข้อมูลคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับตัว Smart Plug พี วัน ของทาง T สาม ครับผม